ผม กำลังพยายามรีอ่านแบบ
อ๋อ
แก้มหน้าหยิกแง่
อ๋อ เนี่ย อวยพรย้อน
นี่เห็นไหม นี่ประโยชน์ของการแก้มเยอะคือหน้าหยิกหน้าหอมใช่ป่ะ
อวยพรย้อนหลังให้หน่อยสี่สิบเอ็ดสิงหา
แบบไหนก็รับได้หมดครับ
ครับ Happy Birthday
เข้มอะไรนะเข้มเอาฟิลเตอร์ออกไปออกไปไหนอะ <laughs> ออกไปไหนครับ เกิดวันที่สิบเอ็ดสิงหาอวยพรวันเกิดเขาหน่อย สุขสันต์วันเกิดนะครับผมวันที่สิบเอ็ดสิงหานะครับ ที่ผ่านมา
ไปเพื่อน ผม ไปละ
โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เอา mini heart ให้เขาหน่อยสิ อีกแก้ เอ้ยพอแล้ว น้ำลายมันจะติด
ดูดิคันอ่ะคันอ่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย